สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องสปอยหนังของเราก็มีหนังสนุกๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมเป็นเรื่องของซีรีส์ดังจากช่อง Netflix นั่นก็คือ Black Mirror นะครับ ซึ่งใครที่อยากจะเห็นภาพและเสียงต้นฉบับ ก็สามารถไปดูได้ที่ Netflix เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีเวลานะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องสปอยหนังของเราได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และทำให้คุณไม่พลาดหนังเด็ดๆ ที่เราคัดมาให้เพื่อนๆก่อนใครเลยครับ แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กับซีรีส์ Black Mirror ในตอนที่มีชื่อว่า National Anthem นะครับ ชายคนหนึ่ง ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นกลางดึกจากเสียงโทรศัพท์ พอรับสายก็ได้ทราบว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น เรื่องใหญ่ที่ว่าเนี่ยก็คือผู้หญิงที่ชื่อซูซานน่าได้ถูกจับตัวไปเป็นตัวประกัน ชายคนนั้นมีสีหน้าตกใจมาก และก็รีบลงไปข้างล่าง เพื่อหาวิธีแก้ปัญหาทันที ปรากฏว่าชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดานะครับ เขาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษ และที่สำคัญกว่านั้น ซูซานน่าผู้หญิงที่ถูกจับตัวไป ก็ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นเจ้าหญิงคนสำคัญของประเทศอังกฤษ เจ้าหญิงซูซานน่าถูกจับตัวไปกลางดึก หลังจากไปร่วมงานแต่งของพระสหายในสมัยเรียนมหาลัย โดยผู้ช่วยทุกคนในห้องต่างยืนยัน 100%ว่าคลิปวิดีโอที่กำลังเปิดให้นายกดูอยู่นั้น เป็นคลิปวิดีโอของจริง เจ้าหญิงถูกจับตัวไปจริง ๆ องครักษ์ที่คอยคุ้มกันเจ้าหญิง ก็ยังไม่ฟื้นจากการโดนยาสลบฉีดในระยะประชิด คนร้ายไม่รู้ว่าเป็นใคร ไม่สามารถสืบประวัติได้ แต่เป็นการลักพาตัวที่วางแผนมาอย่างดี และทำได้อย่างไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ในคลิปวิดีโอเป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งกำลังพูดด้วยเสียงสั่น ด้วยความกลัวอย่างสุดขีด และถูกบังคับให้อ่านคำประกาศของผู้ก่อการร้าย เขายืนยันว่าตัวเขาคือเจ้าหญิงซูซานน่าและถูกจับตัวไปโดยคนที่คุณไม่สามารถตามรอยได้ อยู่ในสถานที่ที่คุณไม่สามารถค้นพบได้ และที่เจ้าหญิงเน้นย้ำพูดไปร้องไห้ไปก็คือ ชีวิตของเขาตอนนี้ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีไมเคิลคาโรเพียงคนเดียวเท่านั้น ถ้านายกไม่ทำตามข้อเรียกร้องของผู้ก่อการร้าย เจ้าหญิงจะโดนสังหารภายใน4 โมงเย็นของวันนี้ นายกรัฐมนตรีหันไปมองเหล่าองครักษ์และผู้ช่วยทุกคนก่อนจะถามว่า ข้อเรียกร้องคืออะไร เงิน หรือให้ปล่อยตัวคนร้ายคนสำคัญ หรือว่าให้ใช้หนี้ให้กับประเทศโลกที่ 3 หรือต้องทำยังไง เจ้าหญิงถึงจะปลอดภัย ภายในห้องเงียบกริบ และบอกให้ท่านนายกฟังเองจากองค์หญิงจะดีกว่า เพราะมันเกี่ยวกับท่านนายกโดยตรง นายกจึงสั่งให้เพลย์วิดีโอคลิปต่อไปนะครับ องค์หญิงก็ตรัสต่อไปในทันที ข้อเรียกร้องมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แล้วมันก็เป็นเรื่องง่าย เวลา 4 โมงเย็นวันนี้ นายกรัฐมนตรีไมเคิลคาสโรต้องถูกถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์อังกฤษทุกช่อง ทั้งภาคพื้นดินและดาวเทียม แล้วมีความสัมพันธ์ทางเพศจริงๆกับหมูตัวหนึ่ง จากนั้นวิดีโอก็จบลง นายกนิ่งเงียบไป ทั้งห้องเงียบสนิทไปสักพัก ก่อนที่ท่านนายกจะถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ทำไมพวกคุณมาเล่นอะไรแบบนี้ สรรหาเรื่องตลกมาอำกันใช่ไหมเนี่ย สีหน้านายกดูผ่อนคลายมากขึ้น แต่ทุกคนยังคงเคร่งขรึมและยืนยันว่ามันคือเรื่องจริง ไม่มีใครตลกกับเหตุการณ์นี้ ทำให้นายกคาโรกลับมางงตึบอีกครั้ง แต่ผมได้ยินว่าหมูนะ หมูตัวหนึ่งมีเซ็กกับหมูเนี่ยนะ หมูที่เป็นสัตว์อะนะ ใช่ครับ และต้องถ่ายทอดสดตอนบ่ายวันนี้ด้วยครับ นายกยืนยันทันทีว่าผมจะไม่มีเซ็กกับหมู และให้บรรดาผู้ช่วยทั้งหลายไปสืบหาคนทำและหาทางชิงตัวประกันกลับมาให้ได้ แต่ทางผู้ช่วยก็บอกกับเขาว่ามันสืบได้ยากมาก เพราะไม่มีอีเมล ไม่มีรหัสลับ ไม่มีช่องทางให้ต่อรอง แต่ทุกคนกำลังทำงานหนักกันอยู่ นายกจึงเน้นย้ำว่า เอาแค่ทีมหลักก็พอ อย่าให้เรื่องมันกระจายไปมากกว่านี้ โดยเฉพาะพวกนักข่าวห้ามรู้เป็นอันขาด เรื่องนี้จะรู้กันแค่ในห้องนี้เท่านั้น แต่ทางผู้ช่วยก็ส่งเสียงอ่อยออกมาว่า เรื่องนี้มันได้เผยแพร่ออกไปข้างนอกแล้ว เพราะว่าคลิปที่ดูกันอยู่เนี่ยมันมาจาก YouTube มันถูกอัปโหลดผ่าน IP ที่ไร้รหัสเมื่อ1 ชั่วโมงก่อน และตอนนี้คนทั้งประเทศไม่สิ ทั้งโลกก็รู้เรื่องนี้เท่าๆกับคนในห้องนี้ และภายนอกห้องนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้คนทุกครอบครัว โซเชียลมีเดีย ชาวบ้านร้านค้า ทุกคนก็ตื่นเต้นกับข่าวลือที่เกิดขึ้นนี้ ทุกคนยังคงสงสัยว่ามันคือข่าวปลอมหรือจริงกันแน่ จนกว่าสำนักข่าวของประเทศจะรายงานทางทีวี แม้ว่าทางรัฐบาลจะขอร้องให้มีการปิดข่าวก็ตาม แต่ประเด็นร้อนขนาดนี้เชื่อว่าต่อให้ต้องแตกหักกับรัฐบาล ก็คงไม่มีสำนักข่าวไหนยอมทำตาม และในที่สุด สื่อหลักของประเทศก็รายงานข่าวเรื่องนี้ออกมาทำให้ประชาชนทั้งประเทศรับรู้แล้วว่านี่คือเรื่องจริง และทุกคนก็ถกเถียงกันว่านายกรัฐมนตรีของประเทศนี้จะตัดสินใจอย่างไร เริ่มมีการสัมภาษณ์ผู้มีความรู้ถึงการก่อการร้ายในลักษณะนี้ ซึ่งถือได้ว่าฉีกทุกกฎเกณฑ์รวมถึงหลายๆคนกำลังสงสัยว่าในทางการถ่ายทำรัฐบาลและทางนายกรัฐมนตรี จะสามารถโกงมุมกล้องโดยเอาคนอื่นมาแสดงแทนได้ไหม และทางทำเนียบนายก ก็ได้เตรียมการถ่ายทำปลอมๆโดยใช้นักแสดงหนังโป๊สุดดังร็อกผู้ซึ่งทุกคนรู้จักเขาดีในวงการหนัง AV มาร่วมแสดง โดยจะให้ร็อกเป็นคนมีเซ็กกับหมูแทน แล้วให้ทางทีมงานตัดต่อเอาหัวของนายกมาใส่ โดยทั้งหมดนี้เป็นแผนสำรองที่เตรียมไว้อย่างลับๆไม่ให้ผู้ก่อการร้ายทราบ ในขณะนั้นเอง มีผู้สื่อข่าวสาวคนหนึ่ง ที่อยากจะรู้ข่าววงใน เพื่อไปทำข่าวให้ได้ข้อมูลมากกว่าช่องอื่นๆซึ่งเธอก็พอมีสายข่าวอยู่ในทำเนียบนายกแต่เหมือนสายข่าวของเธอกำลังวุ่นอยู่กับงาน และไม่อยากจะช่วยเธอสักเท่าไหร่ เธอจึงยื่นข้อเสนอด้วยการถ่ายรูปเปลือยของเธอส่งไปให้สายข่าวคนนั้นได้รู้ว่า หากช่วยเหลือเธอในครั้งนี้รับรองว่าเธอจะตอบแทนให้อย่างไม่มีวันลืมเลย และแน่นอน เมื่อสายข่าวได้รู้ว่า กำลังจะมีการบุกไปชิงตัวประกันที่มหาลัยเก่าแห่งหนึ่ง ที่หน่วยสืบราชการลับของนายกไปสืบมาได้ ว่าน่าจะเป็นจุดที่อัปโหลดวิดีโอต้นเรื่อง และเจ้าหญิงน่าจะอยู่ที่นั่น สายข่าวจึงรีบส่งข้อความไปบอกนักข่าวสาวทันทีให้รู้ก่อนใคร เพื่อที่จะได้ไปทำข่าวแบบสุด Exclusive กว่าสถานีอื่นๆในการจู่โจมครั้งนี้นายกรัฐมนตรีมีความคาดหวังสูงมากเพราะเรื่องบ้าๆนี้จะได้จบสักที หากเขาสามารถทลายลังโจรและช่วยเจ้าหญิงออกมาได้ ในขณะนั้นเอง มีกล่องปริศนาถูกส่งมาที่สำนักข่าวหลักของประเทศและบอกว่าให้เปิดดูปรากฏว่าภายในกล่อง เป็นนิ้วมือของเจ้าหญิงที่ถูกตัด ในขณะที่มีแหวนของเจ้าหญิงติดนิ้วมาด้วย และมีคลิปวิดีโอที่บันทึกภาพการตัดนิ้วของเจ้าหญิงส่งมาให้ดูเพื่อย้ำเตือนว่าเขาได้มีกฎ และทางรัฐบาลได้คิดจะละเมิดกฎของเขา ผู้ก่อการร้ายได้รู้ว่าจะมีการโกงในการถ่ายทำ โดยใช้ดาราหนังโป๊มาแสดง และนี่คือสิ่งที่ทางรัฐบาลต้องรับผิดชอบ ซึ่งพอนายกรู้ว่าทางทำเนียบได้แอบเตรียมทีมงานนักแสดงหนังโป๊มาไว้เพื่อช่วยเขา และถูกทางผู้ก่อการร้ายจับได้และเจ้าหญิงโดนตัดนิ้วจากแผนการในครั้งนี้ นายกก็โกรธมากและด่าว่าผู้ช่วยของเขา ว่าทำอะไรโดยพละการทำให้เกิดผลร้ายมากขึ้นกว่าเดิมและตอนนี้กระแสสังคมจากตอนแรกที่ไม่มีใครเชื่อเท่าไหร่ว่านายกจะทำสิ่งที่ผู้ก่อการร้ายเรียกร้อง แต่พอนิ้วของเจ้าหญิงถูกตัด และข่าวก็สะพัดออกไปอย่างรวดเร็ว ประชาชนชาวอังกฤษก็เริ่มที่จะเทความคิดมาในทางที่อยากจะให้นายกทำตามข้อเรียกร้อง เพราะเป็นห่วงเจ้าหญิงมากๆ หลายๆคนบอกว่า อย่าทำอะไรให้พวกผู้ก่อการร้ายโกรธอีกเลย เราไม่มีนายกได้ แต่เราสูญเสียเจ้าหญิงไปไม่ได้ และที่สำคัญ เจ้าหญิงคนนี้ก็เป็นเจ้าหญิงที่ทำแต่คุณงามความดี ช่วยเหลือสังคม เป็นที่รักของคนทั้งประเทศ ตอนนี้ประชากรจำนวน 86% อยากให้นายกทำตามผู้ก่อการร้ายเสีย เพื่อให้เจ้าหญิงปลอดภัย นายกรัฐมนตรีทนไม่ไหวกับความกดดัน จึงสั่งให้ทีมชิงตัวประกันบุกไปที่มหาลัยทันที จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็บุกเข้าไปเพื่อชิงตัวประกัน ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่นักข่าวหญิงได้ไปถึงสถานที่เพื่อรายงานข่าวแบบสดๆกับบก.ข่าวของเธอ เธอถือวิสาสะบุกเข้าไปในพื้นที่พร้อมๆกับทีมตำรวจ โดยทางตำรวจก็พังประตูและเข้าไปเคลียร์พื้นที่ด้านใน แต่ปรากฏว่าทั้งหมดเป็นเพียงกลลวง พวกเขาเจอแต่รูปปั้นองค์หญิงถูกมัดอยู่ที่เก้าอี้ ผู้ก่อการร้ายรู้ว่าทางนายกต้องบุกมาที่นี่ เลยวางเหยื่อล่อไว้ และทันใดนั้นเอง ตำรวจก็เห็นเงาคน จึงรีบตะโกนให้หยุดและวิ่งตามไป สุดท้ายก็กลายเป็นแค่นักข่าวหญิงที่อยากได้ข่าวจนไปรบกวนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และโดนตำรวจยิงที่ขาจนได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้เวลาไม่เหลืออีกแล้ว หากนายกไม่ทำตาม องค์หญิงจะต้องถูกฆ่า นายกไม่อยากทำ และคุยกับผู้ช่วยว่า เป็นไปได้ไหมว่าองค์หญิงจะถูกฆ่าไปแล้ว ผู้ช่วยของเขาแนะนำให้นายกทำตามคำเรียกร้องของผู้ก่อการร้าย เพราะหากนายกยอมสละความอาย ประชาชนจะหันกลับมารักเขา เพราะนายกทำสิ่งที่ถูกต้อง หากนายกปฏิเสธ เขาจะฆ่าองค์หญิงออกสื่อไปทั่วโลก นายกจะกลายเป็นคนที่ประชาชนเกลียดไปตลอดกาล นายกรัฐมนตรีถึงกับร้องไห้ เขาไม่อยากทำ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เขาแล้วที่เป็นคนตัดสินใจ เพราะทางพระราชวัง ประชาชน และรัฐบาล บีบบังคับเขาให้จำเป็นต้องทำ เพื่อเป็นทางออกที่ดีที่สุด มีการถ่ายทอดสดขบวนรถของนายกที่กำลังเดินทางไปทำตามข้อเรียกร้อง คนดูทั้งประเทศให้การสนใจกันชนิดที่เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมพลาดเหตุการณ์สำคัญนี้แม้แต่คนเดียว ผู้คนจับจ้องอยู่หน้าทีวี ถนนทุกสายไร้ผู้คน นายกเดินทางมาถึงสถานที่ที่จัดเตรียมไว้ มีการทานยาเพื่อปลุกอารมณ์ ทีมงานนำหมูตัวเมียมาฉีดยาให้เชื่อง จะได้ไม่หันมากัดในขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ ผู้ช่วยคนสนิทได้ติดตั้งจอวิดีโอหนังโป๊เพื่อกระตุ้นอารมณ์ มีการแนะนำให้ท่านนายกอย่าเร่งความเร็วในขณะกำลังทำ เพราะอาจถูกตีความว่าชอบหรือมีความสุข เดี๋ยวจะเป็นเรื่องให้คนนินทากันไปตลอดได้ มีการวางแผนและคิดเพื่อทำให้ทุกอย่างสะดวกและง่ายที่สุดสำหรับภารกิจประวัติศาสตร์ของนายกในครั้งนี้ และใครก็ตามที่อัดวิดีโอในครั้งนี้ จะถือเป็นความผิดร้ายแรงสำหรับประชาชนทุกคน และในที่สุดนายกรัฐมนตรีก็เริ่มทำตามคำเรียกร้อง เขากล่าวประโยคแรกออกมาว่า เขารักเมียและครอบครัวของเขามาก และขอให้พระเจ้าให้อภัยกับการกระทำของเขาในครั้งนี้ ในตอนแรก คนดูทุกคนก็อยากรู้อยากเห็นว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่สุดท้ายเมื่อเริ่มทำจริงๆ ทุกๆคนต่างก็เบือนหน้าหนี ด้วยความเวทนา ความขยะแขยง และจบลงด้วยความสงสาร นายกรัฐมนตรีคนนี้ คือชายที่น่าสงสารที่สุดในโลก เขาต้องมาทำอะไรแบบนี้ต่อหน้าคนทั้งโลก และเขาไม่ได้ผิดอะไรเลย เขาทำไปร้องไห้ไป จนคนทั้งประเทศรู้สึกแย่กับเหตุการณ์ในครั้งนี้จริงๆ หลังจากนั้นเจ้าหญิงก็ถูกปล่อยตัว มีรายงานมาว่าจริงๆแล้วเจ้าหญิงถูกปล่อยตัวก่อนนายกจะเริ่มมีเซ็กกับหมู 30 นาที แปลว่าต่อให้นายกไม่ยอมทำตาม เจ้าหญิงก็ถูกปล่อยตัวอยู่ดี และการที่ปล่อยตัวก่อนเริ่มภารกิจสำคัญ ก็เพราะว่าในช่วงเวลานั้น เป็นช่วงที่ทุกคนอยู่หน้าจอ ไม่มีใครอยู่บนท้องถนนแม้แต่คนเดียว และคนที่ทำเรื่องนี้ทั้งหมด ก็คือศิลปินคนหนึ่ง ที่สุดท้ายเขาได้ฆ่าตัวตายในขณะที่นายกกำลังมีเซ็กกับหมูอยู่ และความจริง เขาก็ไม่ได้ตัดนิ้วขององค์หญิง เขาตัดนิ้วของตัวเอง เพื่อหลอกและกดดันรัฐบาล ให้ยอมทำตามข้อเรียกร้องของเขา หลังจากที่เขาตายไปแล้ว1 ปี กลุ่มศิลปินได้โต้เถียงกันว่า สิ่งที่เขาทำในครั้งนี้ นับว่าเป็นผลงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 21 ส่วนนายกรัฐมนตรีนั้น ได้รับกระแสความเห็นใจ ได้ความนิยมกลับมาอย่างเต็มที่ เขากลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ ท่ามกลางประชาชนที่มองเขาเป็นฮีโร่ และเชิดชูเขาเป็นนายกที่ดีที่สุดคนหนึ่ง แต่ในชีวิตครอบครัวของเขานั้น ภรรยาของเขาก็ยังคงรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ดี สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบการสปอยหนังเล่าเรื่องนะครับเราจะคัดหนังสนุกๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเรื่อยๆนะครับ และก็ขอกำลังใจนะครับให้เพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม